MFishhouseKamfa สวัสดีนะครับ วันนี้มาพูดเรื่องอุณหภูมิน้ำนะครับในการเลี้ยงปลาหมอสีกัมฟาของพวกเรานะฮะอุณหภูมิน้ำนะครับเพื่อนๆถือเป็นปัจจัยสำคัญมากในการเลี้ยงปลาหมอสีกัมฟานะครับมันมีผลโดยตรงต่อสุขภาพสีสันการเจริญเติบโตและพฤติกรรมของปลาเรานั่นเองนะฮะเมื่ออุณหภูมิน้ำอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียสเนี่ยปลาจะมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงโตเร็วและสีสันสดใส แต่ถ้าน้ำเย็นเกินไปเนี่ยคือต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสปลาจะซึมกินอาหารน้อยและป่วยง่ายในทางกลับกันถ้าน้ำร้อนเกินไปสูงกว่า สามสิบสอง องศา ปลาอาจเครียดระบบเผาผลาญจะรวนนะครับอายุจะสั้นลงดังนั้นการรักษาอุณหภูมิให้นิ่งจึงสำคัญความเปลี่ยนแปลงกระทันหันทำให้ปลาเครียดครับเพื่อนๆว่ายน้ำผิดปกติและภูมิคุ้มกันลดลงวิธีที่ดีที่สุดคือใช้ฮีตเตอร์พร้อมเทอร์โมมิเตอร์เพื่อคุมอุณหภูมิให้อยู่ระหว่าง ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียสแบบนี้ปลาของพวกเราก็จะสุขภาพดีสีสวยมีชีวิตชีวาเจริญเติบโตเต็มที่อยู่กับเราได้นานๆนะครับผมถ้าเป็นประโยชน์นะฮะฝากกดหัวใจนะฮะเคาะจอเคาะใจให้ด้วยนะครับเพื่อนๆฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับว่างๆก็แวะไปติดตาม Facebook ผมด้วยนะครับเพื่อนๆนะขอบคุณครับ